นี่คือไอซ์กินวิว วันนี้นะครับทีมงานผู้น่ารักของเราได้สรรหาอะไรแปลกๆมาให้เราเล่นอีกแล้วครับอีกแล้วบอกอีกแล้วบอกว่าไม่ใช่อีกแล้วดิก่อนหน้านี้เคยมีเล่นเกมกันล่าสุดเคยเล่นคือเอาน้ำสองสิ่งอะมาผสมกันเป็นคลิปโคตรเก่าเลยไปย้อนดูได้แล้วตอนนี้ทีมงานเราก็หาเกมมาให้เล่นเพิ่มอีกแล้วครับเกมนี้มีชื่อว่าปิดตาทายของกิน ซึ่งเกมนี้มันมีกฎอธิบายอยู่ว่าคือเราเป็นคนเตรียมมาอย่างดีดูเราจำสคริปต์ได้ทุกอย่างอ่านกี่รอบก็ไม่เข้าใจก็เลยต้องอ่านจาก iPad คือเกมนี้ชื่อว่าปิดตาทายอาหารคือทีมงานจะเตรียมอาหารมาให้ชิมทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างใช่ไหมแล้วเสร็จปั๊บเริ่มจาก step แรกคือให้เราดมและให้ตอบให้ได้ถ้าเมื่อดมยากไปนะมันจะมี choice ที่2ก็คือให้จับสัมผัสดูว่ามันคืออะไรถ้าดมกับจับไม่รอดสิ่งที่3ที่เขาจะให้ทำก็คือให้ชิมซึ่งมีคะแนนอยู่ว่าถ้าตอบถูกตั้งแต่ดมจะได้3คะแนนแต่ถ้าตอบได้ตั้งแต่จับก็คือได้2คะแนนแต่ถ้าตอบได้ตั้งแต่ชิมก็จะได้1คะแนนถูกป่าวะไม่ถูกดิเพราะไอเก่งทำไมทีมงานต้องมองตาจิกอย่างนั้นด้วยโดยคะแนนเต็มอยู่ที่15คะแนนทีมงานบอกว่าถ้าได้ถึง7ไอจะรอดและไอสามารถแกล้งทีมงานได้แต่ถ้าเกิดไม่ถึง7ไอจะเป็นคนโดนเองเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าไอจะรอดหรือไม่รอดไปดูกัน ตื้อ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 
ปิดตา
อ๋อบอกให้ปิดตาโอเคปิดตาไม่เห็นอ่ะปิดก็ได้
ปิดดีๆ ปิดให้มองไม่เห็นด้วยนะ
จริง เป็นให้มองเห็นได้มองไม่เห็นแล้ว
อย่าเล่น
ขอโทษครับ
ดูปากแล้วก็พูดว่าปากพูดอะไรอยู่ ดูนะ
พ่อมึงตายอะไรนะ
มาหนึ่ง สองสาม
กลิ่นมันคุ้นมากเลยอะ
หมดเวลา
กลิ่นคุ้นๆมันฝรั่งทอด
มันฝรั่ง ยี่ห้ออะไร
เลรสบาร์บีคิวถูกเปล่า
ไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอนี่ อะไรมาบ้างเนี่ยสายที่2ถึงเวลาจับ
หนึ่ง สอง สามเริ่ม
นั่นไงเป็นเอ้ยจริงๆมันต้องให้คะแนนอนุโลม 0.5 คะแนนก่อนดิถ้าที่ตอบได้อะให้ตอบได้เป็นมันฝรั่งทอดรสบาร์บีคิวไม่ใช่บาร์บีคิวเหรอ
ไม่ใช่
ก็บอกได้ไหมว่ามีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะตอบได้จับมันจะช่วยอะไรก็รู้ว่าเป็นมันฝรั่งอยู่แล้วเนี่ยโว้ยมันไม่ใช่รสบาร์บีคิวใช่ไหม
ไม่ใช่รสบาร์บีคิว
แป๊บนึงนะรสแม่งคุ้นมากเลยอะ
หมดเวลาแล้วคุณต้องพูดแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะขอคิดก่อนรสกะเพราเหรอ
ไม่ใช่
มันคืออะไร
หมดเวลาแล้ว
ต่อไปชิม
หมดเวลา
คารามูโจ้ซองสีแดงเอ้ยสีแดงซองคารามูโจ้รส spicy ใช่ไหมซองสีแดงแดง
ใช่ เผ็ดเป็นไง ใบไปปะ
ได้1คะแนนละไหนขอดูหน่อยขอดูซองมาหน่อย
อ่ะนี่ถูกไหม
ถูก
อันนี้มันแบบซุปเปอร์แล้วนะซุปเปอร์เผ็ดเลยนะ
ซุปเปอร์ไอ้นี่คือไอ้บิงบอกมา
เปล่า
มึงแกล้งกูเหรอ
อ่ะ อันต่อไปปิดตา
แป๊บนึงตอนนี้ขอน้ำหน่อย
ต่ออันแรกต้องเป็นอะไรนะ
ดม
ดม โอเคหนึ่ง สอง สาม หมดเวลา
ในใจมีอยู่2อย่าง
นั่นก็คือ
มีคิดแคทเขาตอบคิดแคทไม่ใช่คิดแคทเหรอ
ผิด ใกล้เคียง
ยังมี 0.5 คะแนนคะแนนปลาในชีวิตไหม
ต้องตอบให้ถูกหรือเปล่า
เป็นช็อกโกแลตอะถ้าตอบช็อกโกแลตมันจะง่ายไปไงยี่ห้อก็ได้แบบต่อให้
ต่อไปหนึ่ง สอง สาม
เชี่ยเลยเนี่ยนี่หักมาใช่ไหม
มันหักเอง หมดเวลาแล้ว
น่าจะใช่แอลฟี่ป่ะ
ใช่แอลฟี่
ไหนคะดูหน้าตาหน่อย
นี่
นั่นไงคืออยากกินช็อกโกแลตแล้วไม่แน่ใจมันคุ้นมากอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแบบมันคือแอลฟี่นี่เองนี่คือจงใจหักแกล้งหรืออะไร
มันหักเอง
ว้าไม่ได้ชิมด้วยขอชิมหน่อยอร่อยอะ ดูออกเลยหิวนี่ถ่ายตอนเย็นนี่ไม่กินข้าวเย็นเลยเนี่ย มีช้อนให้ด้วย
หนึ่งสองสาม
อะไรวะเนี่ย
หยุด พอ
อะไรวะ เครียดว่ะ
<laughs> วันนี้จะถึงไหม7 คะแนน
ถึงสวรรค์ก่อนกะเพราป่ะไม่ใช่กะเพราเหรอ
ผิด ไม่ใช่ต่อไปจับหนึ่งสองสาม
เฮ้ยมึงไม่เวฟให้กูก่อนเหรอ
เดี๋ยวได้กินไง
มันต้องเวฟไหม
เดี๋ยวมันได้กินไงถ้าเวฟอ่ะ
มันก็ต้องได้กลิ่นไหมอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่กะเพราเหรอ
ไม่ใช่
เฮียข้าวไม่ใช่ข้าวกะเพราด้วยเหรอ
ไม่ใช่หยุดเนี่ยเกินเวลาไปนานแล้วนะชวนคุยเนี่ย
เนี่ยคุณแม่งขี้กันแกล้ง
<laughs> ต่อเวลาให้ไปตั้งเยอะแล้วนะต้อง30 วินะ
เฮียอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ข้าวคั่วกลิ้งเหรอเฮียอะไรวะเนี่ยต้องชิมแล้วใช่ไหม
ผิด ใช่เดี๋ยว
มึงเวฟให้กูหน่อย
หมดเวลา
ตอบไม่ได้อะยอมเลยมันคืออะไรอะ
เฉลยคือข้าวหมูกระเทียม
แป๊บนึงเวฟให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้
หมายว่าก็ต้องเวฟให้หน่อยอ่ะกินไม่ได้เลยขอประท้วงครับข้อนี้ผมขอบอยคอตครับข้อนี้ขอฟรีครับข้อนี้คุณไม่เวฟข้าวให้ผมเป็นความผิดของคุณทีมงานเพราะมันชิมแล้วมันไม่รู้รสเลยอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานชิมด้วยอ่ะ
ก็อยากให้มันยากอ่ะ
มันยากแต่มึงให้กรุณาให้กูกินได้ด้วยมึงยากแล้วกูกินไม่ได้ข้อนี้ขอบอยคอตครับ
ไม่ได้ให้กินให้ชิม
มึงก็ชิมไม่ได้อ่ะให้ทีมงานแป๊บนึงมึงต้องชิมมาอ่ะอร่อยไหม
ไม่อร่อยแต่ชิมได้
เออมันไม่อร่อยมันกินไม่ได้ข้อนี้ผมขอฟรีครับ
คนละครึ่ง
วันละครึ่งข้อนี้ให้ 1.5 คะแนน
0.5 ก็ได้ก็ได้ก็ได้
1.5 ได้ 1.5 คะแนนเย้วันนี้เป็น 4.5 คะแนนอีก 2.5 คะแนนข้อนี้ถ้าดมถูกก็ได้เลย แป๊บนึงยังมีของเวฟอยู่ไหม
มี
ไม่เวฟก่อนเลย
15 minutes later.
หนึ่งสองสาม หมดเวลา
ข้าวกะเพราอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมเราดมทุกอย่างไม่ได้เป็นข้าวกะเพราใช่กะเพราเหรอ
ไม่ใช่
จริงจังวะเนี่ยจับเวลายังเฮ้ยสปาเกตตี้ว่ะ
จริง จับละ มาม่าเกาหลี
ไม่ต้องพูด
<laughs> หยุด
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาว่ะ 2ครับข้อต่อไปได้
ถูก
0.5 คะแนนก็ชนะได้แล้วไหนขอดูหน้าตามันหน่อยนี่เป็นเมนูที่ไม่ค่อยกินบ่อยอ่ะ หิวไม่ใช่อะไรตอนนี้เราได้ 6.5 คะแนน ขอนอนได้ไหมง่วง
ไม่ได้เว้ย
จริงๆจริงๆข้อนี้ไม่ต้องทายก็ได้แบบตอบเล่นๆนะวง
ง่าย นี้รับรองว่าไม่รู้ชัวร์
มีคนรู้ไหมเนี่ยคนดูรู้หมดมีกูนั่งโง่คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
มาเริ่มหนึ่งสองสาม
ให้แป๊บนึงมันคุ้นว่ะ
หมดเวลาต้องตอบแล้วคุณต้องตอบแล้ว
แป๊บนึง ของหวานใช่ไหม
ไม่บอก
กินเหมือนข้าวเหนียวมูนอ่ะ
ตอบหรือยัง
ยังฮะนึงข้าวเหนียวเหรอ
ตอบหรือยัง
ข้าวเหนียวมูนเหรอตอบ
ว่า
ข้าวเหนียวมูนก็แต่มันไม่ได้ขายข้าวเหนียวมูนนี่หว่าต่อไปจับนะ
ไม่ใช่ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะใช่แล้ว
อะไร
น่าจะใช่แหละไอเนี้ยเคยถ่ายในช่องไอกินวิวด้วยนะ
นั่นก็คือ
มันเรียกว่าอะไรวะเราช่องสิงคโปร์ป่ะ
<laughs> ใช่
เห็นไหม ถูกด้วยเย่
แทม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 แท
แป๊บนึงขอทิชชู่ก่อนไอเนี้ยเคยถ่ายช่องไอคิวครั้งหนึ่งคลิปที่มีชื่อว่าถ้าชานมไม่ได้คู่กับไข่มุกอะไรจะคู่กับไข่มุกได้อะไรคู่กับชานมดิเฮ้ยอะไรวะเนี่ยถ้าชานมไม่ได้คู่กับไข่มุกอะไรจะคู่กับชานมได้ลองไปย้อนดูได้นะคลิปนี้เคยถ่ายไว้แล้วถ่ายไว้นานมากแล้วตอนแรกอะเคยคุยว่าจะลงโทษบทลงโทษจะแกล้งทีมงานไอ้คนตัดใช่ไหมนี่ผมเปลี่ยนใจแล้วผมลงโทษตากล้องดีกว่า
ม มัน
ไม่ดูบทลงโทษดีกว่าว่าตังค์ไม่โดนอะไรปะตอนนี้นะครับคือเราได้ตกลงกันตั้งแต่แรกว่าถ้าเกิดผมทายได้เกิน7ข้อทีมงานจะโดนทำโทษตอนแรกอ่ะจะเล่นคนตัดแต่ตากล้องไม่ใช่ตัวกันตีนแบบเฮ้ยข่มขู่เนี่ยผมจะได้เอาคืนเขาแล้วครับบทลงโทษที่เราคุยกันคือผสมของมา5อย่างแล้วให้กิน3ช้อนขั้นต่ำ
ช้อนเล็กๆไม่
ช้อนใหญ่ จะทัพพีคุณไม่มีสิทธิ์ต่อรองผมเป็นผู้การเมืองคนใหญ่ในชีวิตคนใหญ่คุณเข้าใจผมไหมแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะเอาอะไรมาผสมบ้าง อย่างแรกนะครับคือเอาของ5อย่างผสมกันเห็นช่วงนี้เขาแบบเครียดกับงานนี่มีนี่เลยกาแฟจะได้ตาสว่างกันนะครับอย่างที่2เป็นนี่น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยที่ไหนเขามากินสดๆเขาต้อง
เอ้ยกินเยอะแยะไปไม่ต้องพูดเงียบไปแล้วก็อย่างที่3นะครับนี่เมกาเชฟเป็นน้ำปลานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำปลายี่ห้อไหนนะครับสปอนเซอร์เข้าได้หมดนะที่ช่อง Icekinview นะครับอย่างที่4ครับเป็นน้ำส้มสายชูครับสุดท้ายเป็น olive oil เราอย่าไปแกล้งทีมงานเยอะทีมงานเขาก็มาช่วยเราถ่ายงานอย่างแรกครับใส่กาแฟลงไป อย่างที่2ใส่น้ำมันหอยตามลงไป จริงๆเนี่ยการใส่น้ำมันหอยลงไปในกาแฟเนี่ยมันเป็นการเพิ่มมิติรู้ป่ะมิติพิศวง <laughs> ต่อไปเป็นน้ำปลา นี่น้ำปลานิดหน่อยให้มันพอก้อมแก้มกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างนี้น่ารักน่ารักเออไม่อยากใส่ olive oil ใช่ไหมเหมือนกลัวมันอ้วนใช่ไหมหยิบน้ำข้างหลังมาหน่อยดิไอ้น้ำกัญชาเปลี่ยนครับอย่างที่5เป็นน้ำกัญชาของอิชิตันนะครับแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูยังไม่ใส่เลยใช่ไหมจำได้ว่ายังไม่ใส่ใช่
ใส่แล้ว
ยังไม่ใส่
ใส่แล้ว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดผู้ใหญ่ก็จะคุยกันต่อไปเป็นน้ำกัญชานะครับ
ทำคุณบูชาโทษ
มีตึงพูดผมจริงๆอ่ะตอนแรกผมว่าอยากจะเล่นคุณเลยนะผมจะเล่นคนตัดนะแต่ด้วยเหตุผลเดียวคือเขาไม่เวฟข้าวให้ผมข้อเดียวจริงๆข้อนั้น
ก็ไม่ได้ตั้งใจไหม
ขอชิมดูดีก่อน พูดได้คำเดียวเลยเยี่ยจริงๆเยี่ยที่สุดเยี่ยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนเนาะแล้วจะได้เชิญตากล้องมา ขอเรียนเชิญคุณตากล้องมาครับคุณจะให้ผมป้อนเองหรือคุณจะตักกินเอง
กินเอง
โอเคงั้นผมป้อน
ไม่เอา
ผมจะไม่เอาช้อนเล็กๆเอาช้อนอย่างนี้ช้อนอย่างนี้ดูไปเฮ้ยหลบดิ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 พี่มาตักช้อนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ช้อนใหญ่ๆเลย
ไม่เอาไหนบอกไม่ใช่ช้อนใหญ่
แล้วคุณไม่ต้องพูดคุณเป็นคนแพ้คุณไม่มีสิทธิ์พูดถ้าคุณเวฟข้าวนี่คุณจะรอดจากตรงนี้เลยนะ <laughs> เพราะคุณไปเวฟข้าวให้ผมเอาช้อนเล็กๆก่อนคำแรก คุณต้องชิมแล้วอ่ะแดก รสชาติเป็นไงครับ ไปโทษไอ้บิงไอ้บิงเป็นคนคิดคอนเทนต์อันเนี้ยอย่าไปโทษผมครับคำที่สอง คำที่สามเลยไหม น้ำไหมไปกินหลังกล้องไปก็ไปกินหลังกล้องไปสัมภาษณ์หน่อยครับรสชาติเป็นยังไงครับ
เหมือนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ
อร่อยไหมเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องนี้ด้วยนะครับ ช่อง Icekinview และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยล่ะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้นะ หรือใครอยากเล่นเกมอะไรหรือรีวิวอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาได้ที่ข้างล่างไปก่อนนะ ถ้ามีโอกาสไว้จะแกล้งตากล้องใหม่ หรือใครอยากให้แกล้งตากล้องอีกก็คอมเมนต์มาได้บ๊ายบาย เกิดอะไรขึ้น
คือว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ให้กิน3คำถ้าทีมงานโดนอ่ะกินแค่คำเดียว
เนี่ยบอก
แต่ว่าถ้าเกิดไอซ์โดนอ่ะกิน3คำ แล้วเมื่อกี้คืออะไร
อ๋ออ่านผิดขอโทษขอโทษ
ไม่
ขอโทษขอโทษไม่ตั้งใจ
ไม่ กลับไปกินเลย2คำใหญ่ๆ
ไม่กินไม่กิน
ไปกินเลย2คำใหญ่ๆ
ไม่กินเนี่ยไอคนคิดมึงก็เอาลอยลำเนี่ยไม่สนใจชีวิตกูเลยตั้งแต่น้อยเนี่ยโอ้ดูเนี่ยสามคำแต่ถ้าโดนเองปั๊บเหลือหนึ่งคำโอ้โหคนอย่างนี้มีในโลกด้วย
กติกาก็ต้องเป็นกติกาดิแล้ว
เฮ้ยขอโทษเอาว่าเราขอโทษแล้วกันนะไม่ตั้งใจขอโทษ
ขอโทษก็ไม่หาย
ขอโทษขอโทษ
ไม่หาย
เนี่ยเราเป็นคนโกรธคนอย่างนี้ไงเราเนี่ยเป็นคนอย่างนี้เราถึงเจริญยากไง
<laughs>
พอเถอะไปละบาย